เอาป๋าอธิษฐานเลยดิอยากได้อะไรขอเลย เออ หมดแล้วนะ เอาพลังมาป๋า พลังมาเดี๋ยวอัดพลังให้เนาะ ขออนุญาตลงไปเบี้ยพานได้ไหม
ได้
โอเคมาเดี๋ยวผมเอาขออนุญาตเอาเท้าบังหลังนิดเดียวนะแต่ถ้าไม่ไม่ดีผมก็ขับออกเลยนะ
ค่ะ
ป๋าป๋าป๋าเสื้อ ส้มใช่ไหมเสื้ออะไรอ่ะชมพูเออป๋าเป็นอะไรมานะ อยากให้ผมทำอะไรนะ
ผมเป็นมะเร็ง
อ๋อ
แล้วก็
ตับไตท่อน้ำดีแต่ตอนนี้ปวดท้องทุกวัน
อ๋อโอเคโอเค
การเงินก็ติดขัดไปหมด
ได้ได้ได้งั้นเดี๋ยวอัดพลังให้นะคุณพี่ผู้หญิงอยากให้ผมทำอะไร
แล้วแต่อาจารย์เลยค่ะ
เอาเพิ่มพลังแล้วกันเนาะโอเค
ค่ะ
อ่าเดี๋ยวอัดพลังก่อนเนาะ หกร้อยทั้งคู่ผ้าไตรจีวรคนละชุดถวายหลวงพ่อเลยนะพี่นะ อุทิศให้กับงูพญานาค นะ หงพาย กุมารทอง แล้วก็ลักยม เจ้ากรรมนายเวรทั้งหมดเออ อ้าวป๋าเอานี่เสื้อสร้อยหรือแขวนให้พี่เขาหน่อย
พี่คะถอดถอด
นี่ หยิบสิ
สร้อยไปให้พี่เขาต่อ
เออแขวนคอเลยอ้าวนะอุทิศให้เนาะ เออ แล้วก็อุทิศให้งูใหญ่ประจำร่างด้วยเนาะ ให้เขารับบุญโมทนาบุญไป อ้าวพ่อพรมน้ำมนต์ พรมพี่ผู้หญิงก่อนพรมหัวพรมหลังเนาะ เออ ดีพรมอีกหลัง หลังอีกโอเค เออดีแล้วโอเค อ่ะโมทนาบุญไปทั้งหมดเลยเนาะสาธุสาธุสาธุ อ่ะโมทนาบุญไปนะสาธุไปทั้งหมดเลย โมทนาบุญไปหมดเลย อ่ะอุทิศให้แล้วเนาะโมทนาไปทั้งหมดสาธุ กรรมฐานทั้งหมดก็โมทนาไป อ่ะผมหลังทีพ่อผมหลัง อ่ะ ดีแล้วดีแล้ว
ไปใกล้เดี๋ยวหูร้อน เดี๋ยวหูร้อนอีก
อ้าวดีแล้วนะรับพลังเต็มหมดแล้วนะเนี่ยนะโมทนาไป เออ อ่ะลงนะ ดีแล้วนี่ดีทั้งคู่แล้วเอาผมหลังอีกทีนึงพ่อ ผมหลังผู้หญิงอีกทีนึง
หายกับเจ หายกับเจ
เดี๋ยวนะไปทั้งคู่นะพี่นะ ทั้งคู่เนาะ คู่เลย ไปทั้งคู่เลยไปคู่เลย สาธุสาธุ นะนะ นะ ดีแล้วดีทั้งคู่นะ อ้าวพี่ผู้หญิงอีกสักร้อยหนึ่งนะวัดไหนก็ได้นะ อ้าวดีแล้วโมทนาไปทั้งคู่เลยสาธุไป โชคดี ดีแล้ว เออดึงดึงดาวเข้ามาแล้วเข้าตัวแล้วเนาะ ขับดาวไม่ดีออกไปแล้วโชคดีนะ เดี๋ยวร่ำรวยแล้วมาเล่าให้ฟังเนาะ รู้จักเด็กขอทานบ่อยๆนะ โชคดีเดินทางปลอดภัย